I'm not ready yet.
<coughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Diablo 4 นะ จะมาโม้หน่อยนะ ขอโม้นิดนะครับ ตอนนี้ Diablo 4 นะ มันมีอีเวนต์นะ ตี goblin นะ ไอ้ที่มันแบกถุงสมบัติเนี่ยนะ เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนน่ะนะ เท่าที่ผมเห็นนะ จะวิ่งอยู่ทั่ว map เลยนะครับ ทั่ว map เกม Diablo เนี่ย ไปตรงไหนก็เจอมันนะ วิ่งใน map ก็เจอมันตีแล้วก็ตีไม่ใช่ตีแล้วมันได้ของแค่ตัวเดียวนะ ได้พอตีเสร็จนะมันออกมาอีก2ตัวก็มีนะ มันเปิดวาร์ปออกมานะ ถ้าคนที่ skill แรงๆนะ มันก็ตายหมดเลยนะครับ อย่างผมมันสายฟ้ามันก็ไล่ฟาดไอ้ goblin มาตายโหงหมดนะ2ตัว3ตัวนะครับ เสร็จผมเก็บของมาเมื่อคืนนะจนแทบจะไม่มีที่ไว้แล้วนะดูแล้วเนี่ยและนอกจากไอ้ของที่มันตกนะจะมีของผม Torment นะ Torment คืออะไร tier 4นะเกม Diablo นะของมันก็จะเป็นพวกAscension นะแล้วก็พวก Unique อะไรเงี้ยนะก็ตกอะตกเนี่ยตกจนไม่รู้จะไปเก็บไหนแล้วนะต้องมานั่งไล่ย่อยทิ้งนะดูของสมบัติผมให้ดูเต็มหมดเลยอะ <laughs> จนว่าตัดสินใจย่อยไม่ถูกนะไม่รู้จะไปยัดไว้ไหนแล้วนะเนี่ยดูผมถึงกะว่าเดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จนะผมจะมาตัดใจนะย่อยของบางอย่างทิ้งนะไม่งั้นไม่มีที่เก็บนะครับไม่มีที่เก็บเลยดูแบบเต็มหมดนะอันนี้ถ้าผมเปิดกระเป๋าคลิกขวานะเปิดกระเป๋านะมีของตกมาอีกนะผมว่าทำใจลำบากเลยจะย่อยอะไรดีนะเลยอยากจะมาทำคลิปให้คุณดูนะเดี๋ยวผมจะพาไปหาตัว goblin นะวิ่งออกไปก็เจอมันเอาตรงไหนอะเอาแค่แถวๆนี้ก็พอนะใครดูเนี่ยมีอยู่ทั่วแมปแล้วก็เกิดตลอดนะก็เกิดตลอดแต่ต้องหาหน่อยนะถ้าว่ามันโผล่มาในแมปนะมันจะขึ้นที่มินิแมปนะเป็นเหมือนกับรูปคนแบกถุงอยู่นะเอาค้างไปซะแล้วนะเวรกรรมนะ โอ้พระเจ้าช่วย นะครับ สงสัยคนจะเข้าเยอะเกินนะ เพราะว่าตอนนี้ใครก็อยากมาล่าสมบัตินะ ก็เลยหลุดไปเลยนะครับ disconnect เมื่อกี้นะ แต่ผมมัน เวลสูงนะ แล้วก็ ของผมค่อนข้างจะโอเคแล้วนะ ก็เลย กระโถดเลยนะ ปล่อย skill ทีนะ ขนาดพวกตัว elite เจอผมนะยังหงายท้องเลยนะครับ ยกเว้นไอ้ บอส mini boss บางตัวนะ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนะ แต่ถ้าไอ้ ที่พวกนี้นะตายหมดนะครับ ดู skill ผมนะครับ วิ่งไปก็ ตายแล้วนะ ต้องกลับมา นี่ออกแค่เลย จะพาไปตีมันนะ แต่มันจะเกิดขึ้นที่ minimap นะ ตรงไหนล่ะ แต่ต้องไวนะไม่งั้นมันจะเปิด วาร์ปหนีนะครับ
I cannot carry more.
เพราะบางทีมันจะออกมาเป็น 2-3 ตัวเลยเห็นไหมของเพียบเลย นะครับ อย่างนี้ เนี่ยใครที่ จะเล่นหรือว่า ตัดสินใจนะว่าซื้อดีไม่ซื้อดีนะ ก็แนะนำเลยซื้อมาเล่นตอนนี้นะ หรือว่าคุณยังไม่อยากจะซื้อ ก็ลองเช่าเล่นดูใน Xbox ก็ได้ ผมก็เช่าเล่นนะใน Xbox นะครับ พอถูกใจยังไงก็ค่อยซื้อนะ แต่ผม เกมนี้นะเล่นได้ยาวๆนะครับ นอกจากเราทำ quest หลักหมดนะ มันก็จะมี quest เสริมแล้วก็ build skill นะ ใครที่เล่นอยู่ก็จะทราบนะ สามารถ build skill ได้ นี่ผม build ตามฝรั่งเขานะ โอ้โห อย่างแรงเลยนะ เมื่อก่อนนี้ผมกากๆนะ ผม build ตามฝรั่งนี่ อย่างแรงเลย แต่พารากอนนี่ผมจัดวางเองนะ นี่มันเป็นกระดาษพารากอนนะ ท่านที่เล่นอยู่ก็จะทราบนะ แต่คนที่ไม่เคยเล่นก็คือ พวกนี้มันจะเป็นตารางคะแนนนะ ได้มาจาก ทำ quest ด้วย ทำอีเวนต์ด้วย ลง dungeon ด้วย เอาหัวอะไรหลายอย่างนะ พอได้ทีเราก็มาใส่นะ ใส่ แต้มใน กระดานพารากอนเนี่ยนะครับ เนี่ยใส่มันก็จะเพิ่มค่าอะไรต่างๆนะ แล้วแต่เราจะบิวขึ้นมานะ ผมเป็นสายพวก Lighting นะ ผมก็จะบิวอะไรที่มันเกี่ยวกับพวก Lighting พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คร่าวๆนะ แล้วก็ เกมนี้มันก็สามารถแต่งตัวได้นะ สามารถแต่งตัวได้นะ มันจะมีทั้งของในเกมนะ ได้มาจากการย่อยก็มีนะ แล้วก็
My bags are full.
ของที่ เขาขายก็มีเป็นพวกชุด cosmetic นะ พวก มาตกแต่งอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่มีผลกับการเล่นเกมนะ เกมนี้ต้องเล่นเองนะครับ ต้องบิวเอง ผมเวล100นานแล้วนะครับ นานแล้ว quest มันก็จะมี ถ้าคนเล่นใหม่ๆ คุณต้องมาไล่ quest นี้ก่อนนะ quest สีขาวเนี่ยนะครับ ไล่เสร็จมันก็จะปลดล็อกนะแล้วเกมนี้มันเล่นได้ยาวนะมันมีทั้งลง dungeon ทั้งตี world boss ทั้งทำ quest อันนี้เขาเรียก quest ต้นไม้นะมาแลกของได้ตรงนี้นะ แล้วก็ลง The Pit นะ The Pit จะอยู่ในเมืองนี้นะครับ The Pit จะเป็นเสาไหมคุณเห็นไหมเสานั่นแหละลง The Pit นะ มอนในนั้นจะโหดนะมันจะมี The Pit tier 1 2 3 4 5 6 ผมเพิ่งไปถึง tier 20 กว่าเองนะโอ้ตีแรงนะมอน แล้วก็ World Boss อย่างนี้นะเขาจะบอกเลยว่าอีกกี่นาทีมันเกิดนะ แล้วก็ตี World Boss เสร็จก็จะได้ของดีๆตกแล้วก็ไอ้พวก dungeon ที่เราเอาของมายัดใส่เพื่อปลุกไอ้บอสขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะพวกกระดูกพวกไม้กางเขนอะไรเนี่ยนะปลุกบอสขึ้นมาเพื่อตีเอาของนะมันจะมีทั้งตัวง่ายตัวไม่ง่ายนะเกิดขึ้นมานะอันนี้ผมแบบเล่าคร่าวๆนะก็นี่แหละอีเวนต์ goblin นะใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้ออยู่นะให้รีบซื้อนะหรือว่าจะเช่าเล่นก่อนก็ได้นะเพื่อมาตี
I cannot carry more.
goblin นะเขาจะปรากฏวิ่งอยู่ทั่ว map แหละขี่ม้าไปก็เจอนะเล่นใหม่ๆจะยังไม่มีม้าก่อนนะครับคุณต้องไล่ทำ quest หลักไปเรื่อยก่อนนะก็เดี๋ยวจะได้ม้ามาขี่นะครับก็จะชีวิตก็จะง่ายขึ้นนะจะง่ายขึ้นไปไหนก็สะดวกนะแต่เดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยนะเปิดจุด warp หมดบางทีม้าก็ไม่ค่อยจะใช้มากเท่าไหร่ก็ warp เอาแต่ว่าไปบางทีมันอยู่ระหว่างสมมุติระหว่างแบบนี้ก็ต้องใช้ม้าอยู่ดีนะแต่ว่าไม่ใช้ก็ไม่ได้นะก็ต้องใช้อะไรครับนะเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับถ้าใครกำลังตัดสินใจจะซื้อ Diablo นะสงสัยอะไรถามผมได้นะผมไม่ถึงกับรู้มากนะแต่ก็พอจะได้แหละนะก็เล่นมาสักระยะแล้วครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ